ซีรี่วัน เป็นสารอาหารเสริมจากบริษัทยูมีพลัส ที่ถูก คิดค้นโดยคณะแพทย์และนักวิศวกรรมนาโนจากประเทศเกาหลีใต้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัยซึ่งเป็นสาร อาหาร ที่มีการผลิตแบบนาโนเทคโนโลยีโดยเฉพาะการใช้นาโนเจลมาห่อหุ้มสารอาหารอีกทีดังนั้นเมื่อเราดื่มซีรี่วันตอนท้องว่างร่างกายจะสามารถดูดซึมสารอาหาร ไปใช้ได้ ทันทีเราจึงสามารถเห็นผลจากการดื่มซีรี่วันภายใน เวลาเพียง 1-5 นาทีโดยสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ดื่มส่วนใหญ่จะเป็นผิวแดงด้วยเลือดฝาดตามใบหน้าและร่างกายอันเนื่องจากซีรี่วันเข้าไปเพิ่มออกซิเจนในหลอดเลือด และอาการดังกล่าวจะหายไปในเวลา 10-15 นาที ส่วนผสม ของซีรี่วัน 1. สารสกัดจาก ราสเบอร์รี่ประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆมากมายเช่นแมงกานีสโพแทสเซียม ทองแดงแร่ธาตุเหล็ก ช่วยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ 2. แอลอาร์จินีน 3. สารสกัดจากทับทิม 4. แอลกลูตาไทโอน 5. แอลกลูตามีน 6. แอลซิสเตอีน 7. ผงถั่วเหลือง 8. แอลฟินิน อะลานีน 9. สารสกัดจากบลูเบอร์รี่ 10. ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ 11. สารสกัดจากโกจิเบอร์รี่ อุดมไปด้วยวิตามินซีไฟเบอร์ ธาตุเหล็กวิตามินเอซิงค์สารสกัด ต่างๆสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆและกรดอะมิโนจำเป็น8ชนิดที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์ได้ ช่วยรักษาโรคเบาหวาน โรคมะเร็งและช่วยบำรุงสายตาผ่อนคลายอารมณ์ ช่วยแก้ปัญหาสุขภาพอื่นๆเรื่องทานซีรี่วันเลือกทานซีรี่วันกล่องสีแดงดีที่สุด ได้ทั้งผิวพรรณได้ทั้งสุขภาพดี ของแท้ ของใหม่ มีที่ยูพัฒเท่านั้น ดื่มซีรี่วัน อาการดีท็อกจะออกมา4ทาง 1. ทางรูขุมขน คือขับออกทางเหงื่อ 2. ทางปัสสาวะ ปัสสาวะจะมีเข้มข้นและมีกลิ่น มากกว่าปกติทางอุจจาระ 3 4. อาเจียนอ้วกผะอืดผะอมให้ดื่มน้ำ อุ่นตามมากๆซีรี่วัน ดื่มซีรี่วัน อาหารเสริมดีท้อกเลือด เพื่อผิวสวย ออร่าจากภายในสู่ภายนอก 5 นาที เพิ่มออกซิเจนในหลอดเลือด 15 นาที Healing Crisis หรือซ่านพิษ 20 นาที ซ่อมแซมเซลล์ สร้างเซลล์ใหม่ทดแทนเซลล์เก่า 30 นาที ความดันและคอเลสเตอรอลลดลง 1 วันหลับลึก 7 วัน ผิวลื่นใสมีออร่า ตับทำงานดี 15 วัน หุ่นฟิตกระชับ ลดน้ำตาลในเลือด 30 วัน สุขภาพดีทุกอย่าง สั่งซื้อได้ที่คุณดาหวัน เบอร์โทรศัพท์ 0885895655